กัดนะฮะกัดแล้ว หมายเลขหมายเดียว มินิเดินคลอง ได้ กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว โดน โดนโดน โดน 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 นะครับผม มินิเดินคลอง ตัวนี้อยู่ประมาณไซส์ ห้าหกขีดนะฮะ มินิเดินคลองฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะหยอดเข้ารูตรงนั้นนะครับผม มินิเดินคลอง ตัวนี้เป็นขนาดหนึ่งโอนะฮะ ไป หยอดหลุมมีลุ้น หยอด กัดนะ กัดแล้ว แต่น่าจะตัวเล็กนะฮะ เรียบร้อย วัดเบาๆก็ติดฮะ ยก ครับผม มินิเดินคลองขนาดหนึ่งโอนะฮะ ปลาเกลือ อย่างเลยตัวที่ขึ้นจิ๊บอย่างนี้อย่างเลย ตัวเล็กปีด้วยวะ ดุมากเลยกระสงนะฮะ นี่กระสงนะฮะภาษาใต้ก็จะเรียกว่าปลาช่อนชัยนะฮะผม ดู ลวดลายเขาจะไม่เหมือนปลาช่อนทั่วไปนะฮะ ลวดลายสวยงาม อยู่นิ่งหน่อยหนู อ่ะไปเข้าถุงเลยงั้น